เพลงนี้เลยค่ะ
อ่ะ
พูดถึงเพลงนี้อะครับ ก็จริงๆเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ผมเรียกว่าเป็นเพลงแรกเลยดีกว่านะครับ จากที่ผมย้ายมาอยู่ค่าย Music Move Record ภายใต้
อืม
Music Move Entertainment นะครับ ซึ่งคือปีที่แล้วผมย้ายมาได้ปีหนึ่งนะครับจาก Grammy ใช่ครับ แล้วก็ เอ่อปีที่แล้วก็จะมีเป็นเพลงแบบว่ารวมๆอ่ะกับคนอื่นนะครับ เพลงรักเพลงแรกแล้วก็มีเพลง Delete ซึ่งเป็นโปรเจกต์ของพี่เต้นธีรภักดิ์นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นซิงเกิลแรกของผมเลยที่เป็นเดี่ยวๆทำเองนะครับ แล้วก็ produce เอง แล้วก็ เอ่อทำกับพี่เอก Season ไฟว์ พี่โอ๊บวงไทม์นะครับ แล้วก็ยักษ์แคลชอะไรเงี้ย แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ ก็ก็ก็ดีใจเพราะว่าผมไม่ได้ออกซิงเกิลของตัวเองมาเนี่ยนะครับ จริงๆเลยอ่ะน่าจะ สามสี่ ปีแล้วอ่ะ อาจจะไปแจมเห็นตามเพลงละครบ้าง หรือว่า เอ่อแจมโปรเจกต์คนอื่นอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็ ของตัวเองเลยเต็มๆทำเองเต็มที่
ทำไม ทำ ทำไมใช้ชื่อเพลงจีบ
คือจริงๆแล้วชื่อนี้เนี่ยเราคือผมอยากมีเพลงชื่อนี้มานานมากแล้วนะ พอคุยๆกันไปเนี่ยก็มันมีคนหลายๆท่านเนี่ยที่อยู่ในทีมอ่ะก็เลือกเลือกกัน พอปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอชื่อนี้มันโผล่ขึ้นมาเราบอกเออเฮ้ยได้ เออเราก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยมีเพลงชื่อแบบนี้ด้วยมั้งแล้วก็เลยแบบ ง่ายๆเออลองดูแล้วเนื้อหาในเพลงมันก็เป็น คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ มันก็แบบกึ่งๆว่าเออเอาไปใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย
คล้ายกับชีวิตตัวเองตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ moment
ไม่ได้แต่งตอนกำลังจีบใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยผมไม่ได้จีบใครตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมเผื่อพี่ๆน้องๆที่ได้ดูไปนะครับผม
อืม
จีบสำเร็จแล้วว่างั้น
<laughs> อะไรไม่เกี่ยว
เป็นแรงบันดาลใจในเพลงนี้เลยปะคะ
เป็นแรงบันดาลใจไหม
เอ่อจริงๆคือจริงๆเนี่ยเนื้อเพลงเพลงนี้เนี่ยเป็นเนื้อที่เอ่อ มาจากเอก Season ไฟว์นะครับผมอันนี้ต้องไปถามเขาด้วยนะครับแต่ว่าเราให้ guideline ไปเฉยๆว่าเราอยากได้เป็นเพลงรักนะครับผมทำใน part ทำนองเรียบเรียงเล่นกีตาร์เองทั้งหมดนะครับ ส่วนเรื่องเนื้อหาเราก็นั่งคุยคุยกันไปเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเติมแต่งกันไปนะครับใช่
แสดงว่ามีมี moment ของชีวิตตัวเองใส่เข้าไปด้วย
แป้งได้ฟังยังคะ
ผมว่า moment ชีวิตแบบนี้มันต้องมีทุกคนอยู่แล้วนะครับเราเราก็คิดแทนตัวเองบ้างคิดแทนคนอื่นบ้างนะครับผม
แป้งได้ฟังยังคะแป้งคอมเมนต์ว่าไงบ้าง
ก็ได้ได้ฟังได้ฟังทุกคนครับ
มีคอมเมนต์อะไรไหมคะ
ก็ก็ดีนะทุกคนชอบเพลงนี้นะครับผม ผมว่าทุกคนน่าจะเอ่อลองฟังดูน่าจะโอเคนะครับ
อืมไม่ชวนเขามาเล่นมิวสิกวิดีโอ
น่าจะมีสักวันหนึ่งครับถ้าถ้าเกิดว่าครับผม
เออไม่แสดงแผนไว้แล้ว
แสดงว่ามีแผนแล้ว
ใช่ครับน่าจะถ้าเกิดเขาโอเค
ซิงเกิลต่อไปไหมคะ
เป็นซิงเกิลตัว
ก็ไม่แน่ใจครับผม
อืม
อ่ะทำไมซิงเกิลนี้ถึงเลือกเป็นใบเฟิร์น
แต่
คือจริงๆแล้วเรามีเลือกไว้หลายหลาย หลาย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 คู่หลายๆท่านที่คือจริงๆเรื่องนี้ผมไม่ได้เล่นเองนะครับ เอ็ม วี เพลงนี้ผมผมแค่มา sync เฉยๆ เนื้อเรื่องเป็นเอ่อเป็นน้องใบเฟิร์นกับ กับใครต้องน้องต้องลองไปดูผมก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> เพราะว่าเอ่อคือจริงๆแล้วคือเห็นน้องเข้ามาตั้งนานแล้วคือเรามี ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไรคือหมายถึงว่า <laughs> เออหมายถึงว่าเห็นน้องเขามาตั้งนานแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออนี่ผมว่าเขาไม่ค่อยได้ค่อยเล่น เอ็ม วี หรือเปล่า
อืม
หรือว่าเล่นผมไม่ได้ดูผมก็ไม่ทราบนะฮะแต่ว่าเฮ้ยดูน้องคนนี้เขาแบบหน้าตาใช่อะ
เออ
เหมาะเหมาะกับเพลงนี้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ก็เลือกไว้หลายคู่แล้วเผอิญน้องก็ให้เกียรติพอดีก็เลยว่าได้น้องเขาผมยังไม่ได้เจอหน้าเลยนะครับผม
แสดงว่าส่วน แสดงส่วนตัวชอบใบเฟิร์นอยู่แล้ว
ก็น่ารักดีครับผมใช่น่าจะเหมาะเหมาะเหมาะดีนะครับไม่รู้เขาเคยเล่น
อืม
เอ็ม วี หรือเปล่าน่าน่าน่าจะเคยบ้าง
อืม
แต่ไม่ค่อยได้เห็นครับ
งั้น อ่ะมาอัปเดตเรื่องของเราบ้าง
ครับผม
กับแป้งตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีนะครับ
อืม
ครับต้องถามเขาด้วยเขาดีหรือเปล่าไม่รู้
เป็นไงฮะไลฟ์สไตล์
เขาบอกโอเค
คุย
อ๋อเขาบอกโอเคครับได้เจอเขาบ้างเปล่าไม่รู้
เจอเจอ
อ๋อโอเคครับก็เออก็มีความสุขดี
อืม
ครับผม
แต่ช่วงนี้มีกิจกรรมไปไหนด้วยกันบ่อยๆนะคะพี่ขี่จักรยานไปอะไรด้วยกัน
ดูไปไหนมาไหน ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ไปเที่ยวด้วย
ก็พยายามจะแบบเที่ยวให้เยอะๆหน่อยนะครับพักผ่อนบ้างครับก็ไปกับเพื่อนหลายๆคนด้วย
อืม อืม
ถือว่าตัวติดกันเลยไหมคะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะก็เนี่ยวันนี้ก็ไม่ติดแล้วใช่ครับครับ <laughs>
อย่างทริปทริปอินเดียนี่คือวางแผนกันมานานหรือยังคะ
คือจริงๆผมไม่ได้เป็นคนวางแผนอันนี้เลยตอนแรกว่าปีใหม่คิดว่าจะอยู่ที่นี่ทำงานดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าก็มีเพื่อนเขาบอกว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตต้องลองไปหน่อยประเทศนี้นะครับเพราะว่าทัชมาฮาลผมก็อยากดูอยู่แล้วก็ไปถึงก็โอเค
ไปกันเยอะเลยเหรอคะ
ไป ไปกันเยอะเลยครับโอ้โหไปผมมีคลิปหนึ่งไปเต้นตอนนี้ในหัวมีแต่เมโลดี้เพลงแขกอยู่ตอนนี้ <laughs> เออ
หลายคนก็บอกว่าทำไมไม่มีรูปคู่ให้หวานเลยอะไรอย่างงี้
ไม่มี
มีนะผมก็ลงรูปนะ
อืม
ครับอาจจะมีคนอื่นบ้างอะไรอย่างงี้ครับมีแขกติดมาบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบผมเป็นคนแบบว่าไม่ได้แบบต้องโชว์เรื่องพวกนี้มากมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อย่างตอนนี้ก็สะดวกใจในการลงรูปคู่แล้ว
ใช่ อ๋อผมไม่ได้ติดตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึงว่าก็อาจจะแบบเออเดี๋ยวแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเอ่ออะไรอย่างงี้บ้างก็เลยไม่ค่อยเออ
เท่า เท่าที่ดูกันคุยกันแบบมันคลิกยังไงบ้างไหมคะ
คือจริงๆรู้จักกันมาพอสมควรแล้วนะครับก็ก็โอเคก็ก็เขาเป็นคนบู๊บู๊มันๆดีสนุกสนานนะครับก็เราก็คล้ายๆกันนะครับ
เหมือนเขาเพิ่งให้สัมภาษณ์ว่าเขาเป็นคนขี้เบื่อง่ายกลัวจริง
อ๋อเบื่อเบื่อแล้วเหรอ
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาเป็น เออ
<laughs> อะไรนะ
เราก็ทราบ
ก็ไม่รู้นะก็ยังโอเคนะไม่รู้
เออ
แต่เขาเบื่อมา
ไม่ไม่ไม่ได้หมายหมายถึงว่าไม่เบื่อเราแบบเบื่ออะไรแบบหลายๆ
เขารักเออ
อ๋อเบื่ออะไรหลายๆอย่างอะอ๋อเดี๋ยวต้องไปถามหน่อยว่าเบื่อไหมก็
อย่างอะไรอย่างเงี้ย แอบกลัวไหมคะแอบกลัวไหมคะแบบเอ้ยเดี๋ยววัน
ไม่อะครับชีวิตก็เราก็ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรแย่ๆไปก็
อืม
ไม่เป็นไรถ้าวันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เราก็ต้องรับสภาพให้ได้ครับเจอมาเยอะแล้วครึ่งชีวิตแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อ่ะ
<laughs> ต้องใช้ชีวิตให้สุดหน่อย
งั้นคุยเรื่องอนาคตกันบ้างยังคะแหนม
ครับ ว่า ปัจจุบันดีกว่าครับปัจจุบันดีกว่าครับเอาคุยเรื่องเพลงนี้ดีกว่าเต็มที่เลยครับผม <laughs> เออเจอบ้างครับเจอบ้างครับ
ไปเจอเพื่อนพี่แป้งมาบ้างยังคะพี่ แก๊งเพื่อนเขาเป็นยังไงบ้าง
แต่ยังไม่ได้เจอเซเลบดังๆทั้งหลายเท่าไหร่ครับผมครับยังเจอแบบธรรมดาอยู่ครับ
เออ
ตัวจี๊ดๆผมยังไม่ได้มีโอกาสเจอครับครับ
เอออยากไปเจอไหมคะ
อะไรนะฮะ
ประหม่าไหมจะไปเจอแบบแก๊งเซเลบของเขา
ไม่ไม่รู้รู้รู้จักอยู่แล้วแหละแต่หมายถึงว่าไม่ได้ไปเจอปาร์ตี้เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะไปแก๊งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จริงๆ ตอนนี้ยังมีอะไรต้องปรับจูนกันเพิ่มไหมคะกับ
เออไม่ค่อยนะครับก็โอเคพอพอดีกันพอใช้ได้
มีวางแผนจะไปไหนกันต่อไหมคะ
เออยังไม่มีเลยครับตอนนี้คิดว่าจะหาตังค์ก่อน <laughs> หลายทริปเกินครับผม
ทริปต่อไป plan อะไรไว้ไหมคะต่างประเทศอะไร
ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็คงแบบ หาเที่ยวในนี้ก่อนดีกว่าครับล่าสุดไปสวนผึ้งน่าไปมากนะครับตอนนี้กำลังคึกคักมากเลยถีบจักรยานสนุกมากเลยนะครับดูเส้นทางก็ดีมากโปรโมท
เดือนหน้าวาเลนไทน์
หนึ่งเดือนหน้านี้
ครับผม
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์นี้นะครับก็เราจะได้ดูเพลงเพลงนี้ออก ไลน์ ที วี ครั้งแรก สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ ไลน์ ที วี นะครับแล้วก็ หก กุมภาพันธ์นะครับเอ่อทาง iTunes Music ได้ฟังยังไงไปช่วย โหลดกันหน่อยนะครับ ไลน์ ที วี สิบสี่ กุมภาพันธ์ on Valentine พอดีเพลงนี้จีบ May I
จะมีไปดินนงดินเนอร์อะไร
นะครับ
เรียกเออ
ไหมคะพี่ดอกมงดอกไม้
กิมว่า
ครับน่า
ฟังเพลงเสร็จแล้วจะไปดินเนอร์ไหมเออ
อ่าฟังเพลงเสร็จก็
เสร็จงานแล้ว
ก็ไปเที่ยวต่อไหมคะ
ฟังเพลงเสร็จ
อืม
ก็โอ้วันนั้นคนคงเยอะอะครับเอ่อดอกไม้ก็คงแพงไปซื้อซื้อให้อีกทีวันที่สิบห้าครับผมราคาตก
อืม
อย่างตอนนี้เรียกสถานะแฟนชัดเจนแล้ว
หน่อย ก็ได้นะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องอะไรมากผมไม่เคยปิดบังอะไรเรื่องนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก
อันนี้ขอเขาเป็นแฟนนานหรือยังคะหรือว่า
เอ่อ
เปลี่ยนนัดกัน
ผมไม่เคยขอนะแต่หมายถึงว่ามันก็มันคนเราพอคบไปมันน่าจะรู้กันเองใช่ไหมครับมีแฟนกันยังครับเนี่ย
<laughs>
อ๋อไม่มีเหรอแต่คนนี้ท้องอยู่กี่เดือนแล้วนะ
เปลี่ยนเรื่องไปเลย
มาพี่จ๋าค่ะ
พี่แหนมคะเห็นหน้าสดใสขึ้นเดี๋ยวนี้
ครับ
เห็นมีในไอจีไปทำอะไรมาคะพี่ตรง
ก็ทำตามประสาพวกพวกที่เริ่มอายุเยอะแล้วนะครับก็มีเลเซอร์บ้างฉีดวิตามินอะไรแบบนี้ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเคยทำอะไรแบบนี้หรอก
แป้งพาไปเหรอคะ
เพราะเขาเนี่ยเปล่าครับเปล่าครับมีมีมีหลายๆคน แนะนำบอกว่าเออไปทำเอ่อพวกทรีทเมนต์ทำเลเพราะว่าชีวิตผมผมไม่เคยผมไม่เคยทาครีมเลยตั้งแต่ ก่อนนอนอะไรตั้งแต่มาถึงอายุขนาดนี้นะครับก็ เออลองไปดูก็เออบางทีแม่งทั้งเจ็บบ้างทั้งโอ้โหไม่ได้ไปโกนหนวดมาช็อตขึ้นมาทีนึงเราแบบเฮ้ยนี่เลเซอร์อะไรกันวะเนี่ยโอ้โหกันแบบ เราก็แบบเออก็ก็สนุกดีครับ
แล้วพอได้ทำแล้วเป็นไงบ้างคะ
จุดจุดไหนถึงเราถึงปฏิวัติว่าเราควรจะต้องมาดูแลตัวเองเราอาจจะต้อง
ต้องหล่อขึ้นแล้วต้องหล่อ
แบบ
ทำอะไร
หน้าใส
เออ
มีแฟนหรือเปล่า
เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริงๆใครๆก็อยากจะดูดีขึ้นแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบเพราะเมื่อก่อนเวลาเข้าสถานที่แบบเนี้ยคลินิกเราจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยใช่เหรอเราจะคนคนก็จะมองเราเป็นผู้ชายเต็มตัวเปล่าวะอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยกล้าไปอะไรแบบนี้ไงคือเราก็เลยแบบว่าอ่ะลุยๆเคอะๆขะๆไปบ้างนะครับก็คราวนี้ก็ มีคนแนะนำอ้าวแล้วก็ทางคุณหมอเขาก็ เอ่อช่วยเหลือเราก็ลง ไอ จี ให้แล้วก็พูดแบบตรงๆก็ก็เราก็เลยก็เลยอ่ะลองทำจริงๆผมไม่อยากจะลงด้วยนะบางทีรูปเนี่ยว่าผมไปเอ่อเลเซอร์เลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ขอบคุณคุณหมอด้วยครับผม
พี่แหนมเริ่มชินนะคะพอคบกับแป้งแล้วแบบหลายคนเราทำอะไรก็โดนจับตามองตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วก็ก็ไม่ได้รู้สึกผมผมผมไม่ได้ดูอะไรเพ่งเล็งอะไรเวลาผมไปคนก็ไม่ได้มาแบบสนใจอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลางกลาง
อืม แต่หมายความว่าตกตกตกเป็นข่าวเป็นสื่อตลอดเวลา
ๆอ๋อ
โดนถามตลอด
อะไรเงี้ยเดินถามตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ก็ก็เออก็ก็ก็โอเคแบบรู้สึกรู้สึก
สิ่งใหม่
เออสิ่งใหม่ในชีวิตเหมือนกันว่าแบบ <laughs> ไม่ค่อยเพราะว่าเมื่อก่อนเรามีแฟนแล้วก็ไม่เคยได้อยู่ในวงการไง
อืม
ก็เป็นคนเอ่อนอกวงการตลอดก็เลยจะไม่ได้มีคนแบบสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้มาก
ความรู้สึกมันแตกต่างนะคะพบคนในวงการกับนอกวงการ
ไม่ค่อยต่างครับก็คล้ายๆกันนะครับจริงๆแล้วก็อาจจะมีแต่แบบพี่ๆนักข่าวสนใจเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็ <laughs> ก็อาจจะแบบมีงงๆเขินๆบ้างนะครับ